แค่ผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็พีโร่ Valkyrie นะทุกคนในโหมด CM นะ เล่นเป็นเลนกลางนะ เจอเป็นบอมเบอร์เดียน ผมว่าจะเล่นสายหอกนะทุกคน สายท้าฟ้าแหละแต่ว่าต้นเกมก็เน้นหนึ่งมาเหมือนเดิมก่อน เอามาหากินไว้ก่อนนะ damage เฮ้ยได้ rune จริงว่ะ rune ไม่เฟี้ยวเลย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ข้างล่างส่งไปไงพี่เข้ม
ดี
ดีอยู่ดีที่ไม่ตาย
อ่า
ดีโวมันอยู่ไหนวะ
นุยสิบายกินแพะเลยเนี่ย
ดีโวมันอยู่บน เดี๋ยวเอาโซแท็บด้วย เอาโซแท็บด้วย ที่สุดระเบิดก็ลงหัวกูแล้วสินะ โอ้ยเจ็บ
Bloodlust.
เฮ้ยบัตรลัดเกิดขึ้นแล้ว
ดูเลือดที่สิ
สู้ๆนะ
กลับบ้านดีกว่าเนาะ หนูอยู่ดีๆนะหนูอย่าดื้อนะ หนูอย่าดื้อนะรู้เปล่า
เขาเมมอ่ะ
เออเขาไม่คุยด้วยด้วย
เขาเมม
แล้วกูง่วงด้วย ร้อง
เขาเป็นอะไรเขาเจ็บฟันเหรอเขามิม
ไม่รู้
บอกว่ากูง่วง
ง่วงอ่ะ
เออ พยายามตั้งใจเล่นอยู่ ไม่อยากหลุด
ไม่เน็ตไม่ดีอ่ะหลุด
<laughs> หิวก็วัน
<laughs>
ศัตรูหายไป
มันมาตัดเอ้ย มาตัดบน เฮ้ยเราได้รุนจริง เมื่อกี้ผมเพิ่งโดดไปต้องระวังมันสักหน่อย ระเบิดแปะหัวนี่มันจัดชุดใหญ่ให้กูแน่เนี่ย เอ้ยข้างล่างเอาเรื่องจัดบอมยังอยู่นี่ยังไม่ไปไหน มันเจ็ดก่อนวะ
หนุ่มหวานไอ้หนุ่มหวานยักย้ายใส่เอวพระเจ้าพระเจ้า
ศัตรูหายไป
เฮ้ยพี่คิมรอดจากการดึงได้เหรอ สวยพี่ชาย ตายตาย มาไม่บอกเลยอะ
นี่แหละ หล่อเท่
เมมอยู่เมมอยู่ กำลังไปกำลังไป เต็มหน้าไปเลย กลับบ้าน เฮ้ยผมเล่น Valkyrie ผมอาจจะหอกโดนมากกว่าพี่นุก็ได้นะพี่เข็ม ภาพกูยังติดตาอยู่เลย ไปบนนะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
นี่ไงบากคู่เลย
พี่มานะนุจะดื้อนะ
เฮ้ยระเบิดแปรหัว กลางหาย
ศัตรูหายไป
ยังไม่ได้เอาวอลให้เลย ปาไปมั่วๆทุกคนไม่รู้โดนเปล่า ถ้ามันเดินทางนี้นะ เฮ้ยโดน เฮ้ยกูเกินไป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  ถ้ามาดูยากนะทุกคนจดจำวันนี้ของผมไว้นะ Valkyrie อ่ะจดจำไว้
ศัตรูหายไป
เพราะมันอาจจะไม่มีอีกแล้ว อันนี้รีบไปอันนี้รีบไปหน่อยรีบไปหน่อย เหลิงละเหลิงเหลิงเหลิง แล้วพี่คิมไปตีป้อมไหมอะเขารู้นะพี่คิมอยู่อะ
ศัตรูหายไป
ไอ้ยา
โชคดีเลย วิ่งมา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 
ศัตรูหายไป
โอ้อุตส่าห์กด
รอดไหมรอดไหมรอดไหมช่วยสุดๆแล้วเนี่ย พี่นุมาพี่นุมา อ้าวเฮียอะไรวะนะ พี่คิมตายผมโซแท็บไว้ไม่รู้ตายเปล่าอ่ะ เอามันทำลายทิ้งทำลายทิ้ง ดูบอลลูนจริงวะ
ศัตรูหายไป
บอมอยู่กลาง เกือบแล้วกู
ไม่มีโดดนะว้าวก็ไม่
แม่งเอ้ยเมื่อกี้เกือบหล่อเท่แล้วแม่งวิ
ศัตรูหายไป
เกือบหล่อเท่แล้ว
ทะเลทรยศแล้ว ยังอยู่ปตีคีฟเฉยกูงง
ศัตรูหายไป
พี่ต้องกด H
หมดแล้ว
<laughs> มันดื้อมันไม่ฟังอ่ะวิทเล
มันดื้ออีดอกมันดื้ออ่ะไม่ได้เล่นบรรดามันงอนพี่ไงมึงไม่หยิบกูใช่ไหมนายกูทรยศมึง
กี่วิไม่โดดวะพี่20ให้วอล์กบอก บนโดน
บล็อกนะ
อ้าวไอ้เฮียไม่รอดอยู่ดี มันอาจจะรอรูนอยู่นะทุกคน มัวๆไป รูนล่างบอมสติมบูท
Serial killer.
เฮ้ยยันติเลยอ่ะ
Nemesis.
เฮ้ยเพียบเลยอ่ะเพียบเลยอ่ะเพียบเลยอ่ะ มันไม่ตามพี่มันไม่ตาม เฮ้ยผมไม่มีหอกพี่ชาย แล้วมันเยอะจัด โดนข้างหลังแต่ไม่ตายวะ ตัวแถบให้ ใกล้ได้สตาร์ฟแล้ว ออกให้ก่อนไม่รู้โดนเปล่า แต่พี่คิมเจอ ตัดไว้ให้อะพี่คิมรอดไหมแล้วเพื่อนโดนอะไรนะตี้ไอ้นั่น ไปไม่ได้แล้ว
บ้า
เยอะเกินไป
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
เยอะเกินไปที่จะช่วยเหลือได้
Why can't we be friends?
ไอเสียสละชัยชนะไม่เกิด
แต่มันตายหมดเลยเราตายหมดเลย
มันเยอะมาเป็นขบวนขันหมากอ่ะ
แล้วเพื่อนเกิดเดี๋ยวบล็อก ไม่โดนวะ แต่มันไม่มีดัด เฮ้ยมาหวาดวะเนี่ย เฮ้ยตัวปลอมไม่คิดเลยมั้ง อ่ะแล้วพี่นุกกูหลุด
Slay the darkness.
Defend your buildings, damn it!
บ่นเข้าไป ทำไม วะน้า
เขาไปรับขบวนขันหมาก
พี่นุหลุดอะ
เออ
หลุดเขาไม่บอกด้วย
เออ
มันจะเอามันจะเอา
เยอะไง
เออ <laughs> มันจะเอามันจะเอามันจะเอา เบอร์ก็โทรไม่ติด เฟซโทรไม่ติดเบอร์โทรไม่ติดเบอร์โทรไปผู้หญิงรับอ่ะพี่คิม ขอโทษค่ะไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
ตบเลยไหมอีเนี่ยตบเลยไหม
<laughs> ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้ว เพื่อนตัดหลังได้ปะนะ จับพี่นุโดดไปเนอะ เล่นไปเล่นไปเอานี่มาแล้วเซอร์มาแล้ว
Of the light.
ระวัง
พี่คิมเล่นฝากเล่นเซอร์ด้วย
Legend of light,
Bow before me.
light them up. Why can't we be friends?
ผมเล่นอยู่ผมเล่นอยู่ผมเล่นอยู่ เอากลับบ้านต่อ ถ้ามีหวานหลังป้อมมันเนี่ย พี่คิมลองซื้อฟ้ามาเหมือนจะมีหวานหลังป้อม แย่แล้วทุกคนพี่นุกู เน็ตหลุดชัวร์ไฟดับมั้งเนี่ยทรงเนี่ย ไม่นานจะเน็ตหลุดแล้วเนี่ยไฟดับเลยอย่างเงี้ย
เออแม่งบอกง่วงได้นอนสมใจเลยดอก
แล้วก็คือไปเลยอย่างเงี้ยนะ
เออได้นอนสมใจไปเท่าไหร่ทิ้งให้กูอยู่เคว้งคว้างไปด้วยเออ
ทิ้งเลย เมื่อกี้เดโวมันดึง
รักแบบใด
มีของอะไรบ้างนะที่พี่นุ้ โอ้ถ้าพี่คีมีบิงนะ โอ้ไม่โดนได้ไงวะนะเอ้ยจะสวยสวยสวย อันนั้นตาย ตีไปพี่สวย
Onward to ascension. My
เอ้ยผมไม่รอดแล้วผมโดนคูณ 2
We be friends.
ผมจับพี่นุวามาอยู่จับพี่นุวามา
โอ้ไม่นะแทงมัน
Defend your buildings, damn it!
ทีมตายไปนะได้เอาพี่นุดีนาย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
นี่ได้ก่อนไอ้น้อง ไม่รอดหรือเปล่าเหมือนจะไม่รอดนะ
Nemesis.
ไม่รอดไม่รอดเฮียโซแท็บใหญ่ขนาดนั้น
None can stop your
เดี๋ยวเล่นเป็นแบบ เวทไว้นิดหน่อยแล้วผสมตีแล้วกันไม่รู้ว่าเกมนี้จะเป็นไงทุกคนอาจจะรู้ผลแล้วแหละ แต่จะ เอาให้แบบ
Defend your buildings, damn it!
ยาวๆแล้วกัน
กูสู้ไง
เฮ้ยเพื่อนโดนมีวาดมีวาด
ระวัง
กูมองไม่เห็นด้วยนะ
แค่นั้นแหละ
เอ้ยโดนแดกไม่รอดวะ
Ascension,
แต่เตี้ยเกือบตาย
domination.
ลองเล่นไปก่อนลองเล่นไปก่อน หา BKB อะไรมาเดี๋ยวผมช่วยทำตีให้ ระวังบน
ระวัง
เฮ้ยไปเข้าไหมอะ ไม่อยู่ไม่อยู่ของเพื่อนไม่ทันไปบอกไอ้นี่มาทัน ชกหมัดโดเรมอน เออ เพื่อนโดนต่อสวยพี่คิมโดนดาร์กบ้างนะ
You are soaring.
เยอะอยากได้ดาร์กด้วย ปลาหอกเคลียร์ฮะเชียเดโวมันคิว14เลยวะ ต้องเป็นกิมมอมาก่อนแล้วกันเอามาแบบเคลียร์คลิปนั่นเห็นตัวพี่คิมลอยไปรู้เลย
มันยาวจังวะ
ทา ฟ้าทาฟ้า
Cleanse them in the light.
โอ้นนท์ที่อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่เมื่อกี้พี่คิมโผล่มาตีคลิปหรือเปล่า
ไม่มันทุบพี่มาจากตรงนี้
โอ้ดูดู
ยาวไหมดูยาวไหม
<laughs> ทั้งทาฟ้าทั้งเจดเลยมั้งเนี่ย เออยังไม่มีเจด เรวนอมันทำ BKB อยู่
ระวัง
เผื่อมีหวาดนะระวังนะอย่าวิ่งไปนะโดนดึงนะตรงนั้น ปาหอกเคลียร์คลิปให้เรื่อยๆ ไม่มีใช่ไหมหวาด ผมกลัวมันตีของกันเนี่ยแหละ อ๋อยัง พี่ชายกูสร้างเรื่องซะแล้วอะ
อร่อยเลย
เผลอๆอาจจะมาแล้วแหละแต่แบบ นอนดีกว่าอะไรแบบดับปุ๊บกูนอนเลยอะไรเงี้ย
เกินไป ไปงู ดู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 
เออเนี่ยมันหวานแล้วมันหวานแล้ว
ระวัง
ผมคอยปาหอกเคลียร์คีปให้อยู่ อย่าเพิ่งไปตีหวานนะพี่คิม
ไม่ไปอยู่แล้ว
Defend your buildings, damn it!
รอกันใน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มันยังอยู่ปะหรือมันไปเอาของอ๋อมันจะเอาบนได้กิมมอแล้ว เอ้ยเกือบ มันลายแล้วไง พี่คิมกูโดนบอมเบอร์เดียน
เออ
In the light.
ถวายกูคนเดียวเลย
Why can't we be
ด้วยรักและอาวรณ์
โดนตันเลย
Cleanse them in the light. Why can't we be friends?
แต่เอาจริงก็ยากแล้วล่ะ
ยากตั้งแต่นู้แม่งล้มมวยแล้ว
กลายเป็นเขาได้โซนพื้นที่บ้านเราแล้ว
Defend your buildings, damn it!
เอ้ยเกือบ อย่าออกปฏิวัติให้นะตีไม่ได้วะ
Defend your buildings, damn it! The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เอโวมันอยู่ไหนวะ
สวบพี่เมื่อกี้ไงนี่ไง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วปักหวาดถูกอ่ะ ผมต้องปาหอกเคลียร์เรื่อยๆอ่ะเฮ้ยมันหวาดมันหวาด
ระวัง
วอลให้ก่อน โอเคมันเสียดึงรีบตีหวาดเลย
จากวิ่งเข้าไปตันๆแล้วก็ยิงแม่งให้ตายไปเลยตัวหนึ่ง
เร็วนอ ไม่ได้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 เร็วนอมี BKB แล้ว อาจจะ มีอะไรเปลี่ยนนิดหน่อย น่าจะของ โดนขี้ป่าปะเนี่ย โอเคไม่โดน ตีของจริงด้วย
That
เฮ้ยดักเกือบตายอ่ะ
one ass monkey.
พี่เข้าไปโป้งเลยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ทันนะดิ
พี่ตังเมโป้งเลย
ที่ตังเมโป้งอ่ะโดนแล้วเดโวนั่นไง
ระวัง
ไม่ได้แล้วพี่เข้าตายแล้วนะ ผมปาหอกยื้อ มันจะขึ้นเลนไหนล่าง
นูอีซี่บายชื่อนี้หายห่วง
<laughs>
Defend your buildings, damn it!
ปาเคลียร์ให้ปาเดี๋ยวเคลียร์คลิปเรื่อยๆ
รู้ยี่แม่งเล่นเจลาเลยอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าไม่รู้จะหลุดอ่ะ
ไม่รู้ว่ารู้จะล้มมวยอ่ะ
<laughs> เขาทิ้งสารไว้แค่ว่าง่วงแค่นั้นนะ
เออรู้เลยแม่งมันไปแน่
พอไฟดับหรือว่าหลุดเอาอะไรจังหวะทองโอกาสทองกูมาแล้วอะไรเงี้ยพี่คิมกูไปแล้ว
ยาวมากเลยนะ เกือบอยู่ถึงหน้าบ่อมันยังดึงโดนอ่ะคิดดู
ไม่รู้มันปากหวาดหรือยังเราหวาดหมดพอดี ช้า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 เคลียร์คลิปให้อยู่ ป้อมแตกแล้ววะเฮ้ยเพื่อนกดแบ็คแล้วเอายังไงครับ มันบรรลัยแล้วมึง แล้วกูโดนเข้าอะ
เด็กๆไปน้อง
ไปน่าจะ GG แล้ว
กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ
ไป GG แล้วเป็นที่แล้วปะ เกมนี้ ให้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับ Valkyrie นะ ก็เต็มที่เลยอ่ะฝากกดไลค์ subscribe มาเจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็มานี้ ไปแล้ว bye ครับเต็มที่แล้วเสียดายพี่นุเขาน่าจะไฟดับนะ ยังไงวะพี่สรุปมันเป็นแล้ววะ
อ้าวนู
มันหลุดเลยดิ
โอ้
มันหลุดอะไรโอ้โหนูรู้ไหมนูทิ้งขี้ไว้พวกพี่เลยเนี่ย
แพ้เลยอะ
เออ
เอโวแม่งดึง1,000 เมตรอ่ะ
ไอ้เหี้ย carry มันต้องมีพี่ไงมัน carry มันต้องมีพี่
อ่า
กูสามารถ
อ่า
control ได้ไหมอะว่าห้ามเน็ตหลุดไอ้เหี้ย
เนี่ยผมคิดกับพี่คิมว่าไงรู้ไหมเห็นพี่นุบอกอยากนอนกูว่าพี่นุกูแบบเอาละจังหวะนี้โอกาสทองเนี่ยกูนอนเลยอะไรเงี้ย
มันนอนชัวร์เลย